สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กวาดก็พาเพื่อนๆมากินของหวานกันที่ร้านวานิดาย่านเจริญกรุงนะคะ ทางร้านมีที่จอดรถกว้างอยู่สบายใจได้ค่ะ นอกจากของหวานนะคะ ทางร้านก็มีเมนูอื่นๆ เป็นพวกขนมปังแล้วก็ค็อกเทลด้วยค่ะ กวาดสะดุดตากับสไตล์การตกแต่งร้านนะคะเลยตัดสินใจแวะซะหน่อย เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในร้านกันต่อเลยค่ะ ลืมบอกห้องน้ำสะอาดมากอยู่นอกร้านทางด้านที่จอดรถนะคะ พอเข้ามาในร้านก็จะเจอตู้ display ขนมเค้กแล้วก็พวกพายที่ต้องแช่เย็นด้านหน้านี้เลยค่ะ ชีสเค้กของทางร้านมีให้เลือกหลายรสชาติเลย เราก็เล็งช็อกโกแลตกับหน้าไหม้ไว้นะคะ เป็นชีสเค้กที่ชิ้นหนามาก และอย่างที่บอกค่ะ นอกจากขนมหวานขนมเค้กเบเกอรี่ใดๆแล้วทางร้านก็ยังมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้เลือกเพียบ ก็จะโชว์อยู่ด้านหน้าให้เราเลือกสรรกันได้เลยค่ะ ส่วนขวามือนี้ก็จะเป็นบาร์เตรียมเครื่องดื่มค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น display เบเกอรี่บางเมนูของทางร้านนะคะ ก็จะเป็นพวกวอฟเฟิลราดน้ำผึ้งเอยราดช็อกโกแลตเอยนะคะ มาเป็นตัวอย่างให้เราเลือกซื้อ เราชอบความจัดสวยๆเก็บรายละเอียดของทางร้านเขามากเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาเข้ามาโซนนั่งทานของทางร้านนะคะ ภายในร้านจะมีมุมถ่ายรูปเยอะมากค่ะ เริ่มจากผนังดอกไม้แน่นๆแบบนี้เลย หรือจะเป็นของตกแต่งสไตล์วินเทจย้อนยุคใดๆนะคะ บรรยากาศโดยรวมในร้านจะ feel เหมือนบ้านไทยสมัยก่อนในละครที่ผนังเป็นไม้แผ่นๆกั้นห้องเพื่อให้ลูกค้ามีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นค่ะ และนี่ก็คือโต๊ะที่เราเลือกมานั่งนะคะ จะสามารถทะลุไปอีกห้องหนึ่งได้ค่ะ แต่พอมีลูกค้าอีกโต๊ะหนึ่งมาพี่พนักงานก็จะปิดประตูกั้นให้ค่ะ นี่ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งของห้องถัดมานะคะ มีเก้าอี้เด็ก standby ไว้ให้ด้วย และรูปภาพขาวดำนะคะ ย้อนยุคติดตามผนังแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนกันต่อเลย ขึ้นมาถึงด้านบนก็จะมาเจอผนังดอกไม้ก่อนแบบนี้เลยค่ะ แวะถ่ายรูปได้อีกหนึ่งช็อต ห้องด้านบนเหมือนจะดูเป็นห้องโถงใหญ่และโปร่งกว่าด้านล่างนิดนึงนะคะ ของตกแต่งก็ยังเป็นสไตล์วินเทจย้อนยุคให้ feel เป็นกันเองเหมือนมานั่งจิบกาแฟบ้านเพื่อนนะคะ แต่เพิ่มความมีระดับด้วยไฟห้อย chandelier ด้านบนด้วยค่ะ ถัดมาอีกห้องจะเปลี่ยน chandelier เป็นกรงนกแทนนะคะ ทางร้านก็เอากรงนกมาดัดแปลงเป็นโคมไฟเก๋ๆ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งจากห้องเดียวกันนะคะ ขออนุญาตเรียกห้องนี้ว่าห้องกรงนกนะคะ และถัดมาข้างๆก็ยังมีอีกห้องแยกซึ่งไซส์ห้องจะเล็กลงมาหน่อยค่ะสำหรับคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ แนะนำให้จองมาห้องนี้เลยค่ะ เดินสำรวจกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามานั่งรออาหารที่โต๊ะกันเลยค่ะ เมนูแรกจะเป็น Earl Grey iced tea นะคะ ชา Earl Grey หอมๆแซมมาด้วยเลมอน1กีบ ถัดมาจะเป็น mixed berry smoothie นะคะ ด้านบนตกแต่งด้วยเบอร์รี่สดแล้วก็กลีบดอกไม้ขาวๆ ส่วนนี้ก็จะเป็น Ultimate Chocolate Cheese ชิ้นหนาๆของเรานะคะ กับบาสชีสเค้กนะคะ หรือว่าชีสเค้กหน้าไหม้เสิร์ฟพร้อมเบอร์รี่แยมไว้ราดบนเค้กค่ะ เราก็มาเริ่มจากช็อกโกแลตชีสเค้กกันก่อนเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าชีสเค้กเนื้อค่อนข้างแน่นนะคะ แล้วก็มีความหนาด้วยค่ะ ต้องลงน้ำหนักตอนหั่นเยอะนิดนึงนะคะ และแล้วชิ้นนั้นก็กลายเป็นของเพื่อนเราก่อน ต่อมาก็เป็นตาเราชิมค่ะ รสชาติช็อกก็จะเป็นแบบ dark เข้มข้นไม่หวานมากนะคะ เนื้อก็คือหนึบแล้วก็แน่น อีกคำเพื่อความชัวร์นะคะ อร่อยจนคิ้วยกกันเลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นชีสเค้กหน้าไหม้นะคะ ชีสเค้กหน้าไหม้จะมีความหอมไหม้ texture มันๆหน่อยๆในตัวนะคะ เราลองชิมแบบไม่ราดแยมเบอร์รี่ก่อนก็คือเอาอยู่ค่ะ original แบบนี้เนี่ยแหละอร่อย ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองแบบราดซอสเบอร์รี่กันดูนะคะ ซอสแยมก็ไม่ไก่กาหวานสังเคราะห์นะคะ น่าจะทำมาจากเบอร์รี่สดเลย มีเนื้อเบอร์รี่ให้เราได้เคี้ยวอยู่ด้วยค่ะ คำนี้พอกินเข้าไปจากเค้กหน้าไหม้ธรรมดาจะมีความเปรี้ยวของเบอร์รี่เข้ามาเพิ่มนะคะ ก็อร่อยไปอีกแบบค่ะ ให้ผ่านทั้งสองชิ้นเลยค่ะ ก็นานๆทีกว่าจะได้มีโอกาสมาเจอเพื่อนเมาท์มอยกันสักครั้งก็ต้องเลือกร้านน่านั่งกันหน่อยนะคะ นอกจากบรรยากาศในร้านที่ค่อนข้างดีของหวานอร่อยๆ พนักงานที่ร้านก็ให้บริการเป็นอย่างดีมากๆค่ะ วันนี้อิ่มท้องอิ่มใจกลับบ้านกันทั้ง 3 คนเลย แนะนำเพื่อนๆมาลองได้นะคะ ที่ร้านวานิดาค่ะสำหรับวันนี้กวาดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ